มันจะต้องหน้าแดงอย่าไปกี่วันอะแล้วมันจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงอะมันเสี่ยงเป็นแผลเป็นได้นะ
อืม เออจริงน่าจะแดง
อ่า
นานกว่าแล้วก็ต้องพักฟื้นนานกว่า
แล้วทำไมจับมือแน่นเงี้ย
ก็จับไว้เผื่อแบบ เผื่อหลง
อ๋อ
ดูให้จบนะครับเพราะว่าบอกเลยว่าท้ายคลิปมีของแจก เย
เย้สวัสดี้ครับ
สวัสดีครับทุกคนครับพอชอาร์มกลับมาอีกแล้วเย้วันนี้เรามีภารกิจ
ถือว่าเป็นภารกิจสำคัญมาก
จริงเพราะว่ามันอยู่บนหน้า
อืมจะต้องบอกว่าเราเนี่ยเขาเรียกอะไรอ่ะด้วยความที่เราใช้หน้าเยอะเนาะใช้หน้าเยอะเนี่ยหมายความว่า
ใช้หน้าเยอะ
เราใช้หน้าเยอะเนี่ยเพราะว่าเราจะต้องแบบเอิ่มไปออกแดดไปออกกองไปถ่ายนู่นถ่ายนี่ถ่ายนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยห่น้าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเรามากๆนะครับ
ใช ใช่วันนี้เราก็เลยมีภารกิจกู้หน้า
โอ้โห
ไม่ได้ไปอายอะไรที่ไหนนะแต่กู้คือกู้หน้าจริงๆเนี่ย
อ่าฮะโอเค
คือพี่อ่ะเป็นคนรูขุมขนใหญ่แล้วก็มีผดมีอะไรเนาะแล้วก็อยากจะไปกู้ไม่ใช่กู้เงินนะกู้หน้าให้มันแบบสดใสขึ้นทีนี้ก็ได้ยินว่ามันมีเขาเรียกว่าเลเซอร์ตัวหนึ่งที่เป็นเลเซอร์หน้าแดงเคยเห็นไหมแบบ
อือฮึ ครับ <laughs> อ่า อ่า
เห็นคนทำมาแล้วมันดีมากแต่ว่าหน้ามันจะแบบแด
เอ้ย ใช่
งเลยอ่ะ
มันจะต้องหน้าแดงอย่าไปกี่วันอะแล้วมันจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงอะ
อืม อืมนั่นน่ะสิแต่ก็อยากลองไงกู้หน้าหน่อยเราไปดูกันเลยไหมว่ามันจะแดงแค่ไหนกู้หน้ายังไงแล้วจะยังไงยังไงรู้แต่ว่าต้องต้องแล้วแหละ
โอเคไปไปกัน เย
เย้้
<laughs> ตอนนี้พอชามอยู่ที่กังนัมคลินิกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่วันนี้มันเป็นภารกิจกู้หน้าของพี่พอช
ใช่แล้ว ดูรีวิวมาหลายคลิปแล้ววันนี้ต้องมาลองด้วยตัวเองเลยอยากรู้ว่ามันจะแดงแค่ไหนหรือว่ามันจะแบบน่ากลัวไหมหรืออะไรยังไง ต้องลอง
โอ้แต่บอกเลยนะว่าไว้ใจได้แน่นอน เพราะถ้าเรานึกถึงเลเซอร์เราต้องนึกถึงกังนัมคลินิก เพราะที่กังนัมคลินิกใครๆก็สวยได้
ใช่แล้วดูให้จบนะครับเพราะว่าบอกเลยว่าท้ายคลิปมีของแจก
เฮ้ย
ง
มีของมาแจกเหรอ
อะไรไหม
ไปอย่างนั้นเราต้องไปเลย ไปครับตามมา จะบอกว่าที่เนี่ยครับเขาต้องประเมินสภาพผิวแล้วก็ทำเลเซอร์ครับด้วยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทุกเคสเลยนะ
อืม ใช่เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวแต่ตื่นเต้นหน่อยอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงแต่ยังไม่ได้บอกเลยนะว่าวันนี้เรามาทำอะไรใช่ป่ะ
<laughs> เออ วันนี้มาทำอะไรอ่ะ
มาทำ pico เว
คือเขาบอกว่า pico อะครับ pico laser มันมีหลายแบบ
อืม
pico เนี่ยไม่ใช่ว่าทำแล้วหน้าแดงมันจะดีนะ คุณหมออ่ะจะต้องประเมินทุกเคสก่อนว่าต้องทำแบบไหนอะไรอย่างไร
อ๋อ อ่า
เพราะไม่อย่างนั้นมันเสี่ยงเป็นแผลเป็นได้นะ
เออจริงเพราะถ้าไม่ใช่ PicoWay เนี่ย
ครับ
น่าจะแดง
อ่า
นานกว่าแล้วก็ต้องพักฟื้นนานกว่าด้วย
เฮ้ยจะบอกว่าเรื่องพักฟื้นสำคัญมากเลยนะเพราะเราต้องใช้หน้าหน้าเราต้องออกแดดอะไรตลอดเวลาทำกิจกรรมอ่ะอันนี้สำคัญ
ไปเอาเลยไหมอยากละไป
เดี๋ยวนั่งรอด้านหน้าประมาณสี่สิบนาทีนะคะ
ครับ อันนี้เสร็จเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่
เสร็จเสร็จแล้วหน้าใสแล้วใช่ไหม
อันเนี้ยอันเนี้ยไม่ได้หน้าใสนี่เรียกว่าหน้าขาว
หน้าขาวแล้ว แล้ว อ่ะไป
เป็นไงบ้างหน้าแบบนี้
หน้าชาแล้ว
หน้าชา
จะเล่าให้ฟังถึงเรื่องเครื่องเลโซเลโซ หน้าชาแล้วพูดไม่ได้เครื่องเลเซอร์ PicoWay เนี่ยเขาเป็นเครื่องแท้นะ
อ่ะ โอ้
นำเข้าจากอเมริกาแล้วก็ราคาสูงมาก
เท่าไหร่
ให้ทาย
ไม่กล้าทายเลยอ่ะ
เรียกว่าซื้อบ้านหลังใหญ่ๆได้
โอ้
หลังหนึ่งแล้วลองดีเท่าไหร่
โหสิบล้าน
สิบสามล้านบาท
สิบสามล้าน
อืม
เครื่องนึงเนี่ยนะ
อืม
โอ้ บ้าไปแล้วแต่อะไรเรามี information เมื่อกี้ถ้าผมไม่รู้เนาะแต่ตอนนี้ก็รู้
<laughs> ไม่แต่เขาไม่รู้ราคาเออ
อ่า เขาบอกว่าเครื่อง PicoWay ของกังนัมคลินิกอะครับเขาใช้วิธีการสั่งผลิตอะแบบเครื่องต่อเครื่องวิธีเหมือนกันที่เราสั่งซูเปอร์คาร์
เออ
เขาบอกว่ายอมรอนานแต่คุ้มค่าไม่ธรรมดาเลย
ไม่ธรรมดาแล้วก็ไม่ธรรมดาเปิดมิติใหม่การรีวิวโดยที่มียาชาแปะ
หน้าชาอยู่
<laughs> และพูดไม่ค่อยได้
นี่ตอนนี้เกือบจะครบเวลาของยาชาแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าคุณหมอจะทำหัตถการกับ PicoWay Laser กับพี่บอสยังไง
เต้นตื่นเต้น
ครับ สวัสดีครับอ่านี่ผมเป็นคุณหมอนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำก่อนอันนี้ก็คือของที่กังนัมอะครับ เราจะใช้เป็นเครื่อง PicoWay Laser นะ ข้อดีของ PicoWay Laser อะครับ ก็คือแดงไม่เยอะ ไม่ทิ้งรอยแผล แล้วก็มีประสิทธิภาพดีอะครับ แผลหายไวเนาะ
อ๋อแล้วทำไมจับมือแน่นเงี้ย
ก็จับไว้เผื่อแบบ เผื่อหลง
อ๋อ นี่คือขอคุณหมอเขาเข้ามาเป็นกรณีพิเศษเลยนะมาให้กำลังใจ แต่ก็นี่ทำเป็นเก่งเพราะว่าบอกว่าไม่ต้องเป่าลมเย็นครับผมสบายได้เลย ตัดภาพมาอีกทีหนึ่งคือ เป่าลมเย็นอยู่แล้วตอนนี้
แต่ไม่เจ็บเลยจริงๆทำเป็นหลอกจับมืองั้นแหละ
โอ้ เฮ้ยเสร็จแล้วอ่ะ
เสร็จแล้วอ่ะไม่คือความประทับใจมากคือมันไม่เจ็บเลย
จริงเหรอ
มันไม่เจ็บเลย
อ่าไหนรีวิวหน่อยดีนอกจากไม่เจ็บแล้วมีอะไรบ้าง
มันไม่เจ็บแต่มันจะมีกลิ่นไหม้นิดๆเพราะคุณหมอบอกว่ามันจะเป็นที่เอ่อตัวเส้นขน
เอ่อต้อง
แล้วตอนเนี้ยเนี่ยอาร์มเห็นอยู่อ่ะ
เออแต่นี่ยังไม่รู้ว่า
คือหน้า หน้าไม่แดงนะ
อ๋อไม่แดงใช่ไหม
คือหน้าไม่แดงอย่างที่เราคิดไว้อ่ะ
เออเคยเห็นบางคนแดงเป็นแบบเลือดเลือดอะไรอย่างนี้เลยมันไม่มันไม่ต้องอย่างนั้นก็ได้ใช่ไหมครับ
อ๋อ
ใช่ครับอัน
โอเค
อ๋อ
นี้ตัว PicoWay มันจะแค่ประมาณว่าแดงอมชมพู
อ๋อโอเคน่ารักน่ารักชมพูชมพู
อมชมพูน่ารักน่ารัก เหมือนเมื่อกี้ที่เราบอกนะว่าทำ pico อ่ะมันไม่ใช่ว่าทำเราต้องหน้าแดงหน้าแดงมันถึงจะดีนะเพราะตัว PicoWay ตัวเนี้ยครับเขาไม่จำเป็นต้องแดงแต่ก็ได้ผลลัพธ์ได้ประสิทธิภาพที่ดี
อืม โอเคเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูวันที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเลยว่าความแดงมันเพิ่มขึ้นไหมหรือมันลดลงหรือมันยังไงเออ่
อ่าใช ซึ่งการดูแลหน้าหลังจากนี้ต้องทำไงครับคุณหมอ
อืมอืมอืมครับผม
อ๋อก็คือหลังจากเนี้ยวันแรกกลับไปนะครับก็เช็ดหน้าด้วยน้ำเกลือก่อน
น้ำเกลือ
อืม อ่าแล้วก็หลังหลังจากหนึ่งวันแล้วก็ทำตัวได้ตามปกติแต่ว่าให้หมอแนะนำก็คือเลี่ยงเลี่ยงแดดสักประมาณสองสัปดาห์ทากันแดดเยอะๆ
อ่า ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดมีครีมมียาอะไรที่ใช้อาจจะต้องระวังนิดนึงพวกตัวที่มีส่วนประกอบของวิตามินซีวิตามินเอพวกเนี้ยครับหรือว่าที่มีฤทธิ์เป็นกรด
อ๋อ
เพราะว่าหน้ามันจะไวกว่าปกตินิดนึงอาจจะต้องเลี่ยงไปก่อนครับสักประมาณสองสัปดาห์
ครับ
อ่าโอเคเอ้ยก็ถือว่าเป็นเราก็ไม่ต้องปรับตัวอะไรมากนะเราไม่ต้องแบบระวังอะไรมากมายขนาดนั้นเนาะ
โอเค จริงได้คิดมาว่ามันจะต้องเจ็บแน่นอนเมื่อกี้เตรียมกำมือแล้วแต่พอคุณหมอลองยิง เฮ้ยไม่เจ็บว่ะ
เออ
เฮ้ยชิล
อ่ะไปะเสร็จแล้วเรียบร้อยกลับบ้านกัน
ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณ
ครับสวัสัดี
บ
ครับ
ครับ
Got it going on. Everybody else Got it going on. Everybody else got it going on. Oh, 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 oh. Everybody else got it going on. Everybody else got it going
แหมครบเจ็ดวันแล้ว เป็นไงไม่แดงไม่อะไรเลย คือจริงๆมันมันไม่แดงตั้งแต่วันที่สองแล้วนะ ก็คือสามารถออกไปไหนมาไหนได้แล้ว เพียงแต่ว่าเราต้องเลี่ยงแดดตามที่คุณหมอบอกนะครับ แล้วก็ทากันแดดเยอะๆ และที่สำคัญก็คืองดแอลกอฮอล์เพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะไปยับยั้งการสร้างคอลลาเจนนะทำให้เลเซอร์ที่เราทำมาที่ไปกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนเนี่ยมันจะทำงานได้น้อยลง อืม นี่ก็คือวันที่เจ็ดแล้วรู้สึกได้เลยว่ารูขุมขนมันกระชับขึ้น happy มาก นี่คือแค่ครั้งแรกนะ คุณหมอบอกว่าถ้าอยากให้เห็นผลเห็นผลชัดเจนกว่านี้เนี่ย ต้องทำซ้ำทุกๆเดือน ทำอีกแน่นอน happy โอ้ดูมาถึงตรงนี้แสดงว่าต้องสนใจแล้วแหละ ใช่ไหมเพราะมันดีขนาดนี้
ใช่ถูกต้อง
อย่างที่บอกนะครับว่าเรามีของมาแจกด้วย
โอ้ ตื่นเต้นนะ
ใช่ สิทธิพิเศษนะครับในการทำเลเซอร์หลุมสิวหรือกระชับรูขุมขน
ว้าว
จาก แปดพัน บาท เหลือ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้น
โหคุ้มแสนคุ้มแต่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 สำหรับใครที่ทดลองเป็นครั้งแรกนะครับ
ใช่ อืม
รับไปเลยที่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
โอ้โห
เออ
สุดยอด
สำหรับลูกค้าเก่าและใหม่ที่ยังไม่เคยทดลองนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทไปเลย
หนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์เท่านั้นนะครับ
ใช่ค่ะเพียง add ไลน์ แอด กังนัมคลินิก
เฉพาะสาขาซีคอนศรีนครินทร์
สาขาสยามสแควร์วัน
สาขาซีคอนบางแค
สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
สาขาเดอะพรอมนาด
แต่ถ้าใครอยากไปสาขาที่พอชอามทำนะครับ
อือหือ
ก็คือสาขา ไอ ซี เอส ชั้นหนึ่งตรงข้ามไอคอนสยามครับ
ใช่แล้วครับ หืม เป็นไง มันดูแบบต่างเลยไหม
ไหนๆขอดูใกล้ๆหน่อย
ใกล้ยัง ใกล้ยัง โอ้ ใกล้อีกนิดนึงคือจะสิงแล้วนะ
<laughs> ไปแล้วบ๊ายบายอย่าลืมไปทำกันนะ
บ๊ายบาย